สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับทาง Night RegentHome Car นะครับ วันนี้เรามารีวิวรถสวยๆกันนะครับ ก็เป็นรีวิวรถหรูผู้บริหารของทางฝั่ง Honda นะครับ ก็เราอยู่กับ Honda Accord นะครับ ตัว 1.5 Turbo EL นะครับ ปี 2019 สวยงามขนาดนี้เลยนะครับ รถปีใหม่ๆ สีดำเข้มๆ ดุๆ อย่างนี้เลยเท่ๆเลยนะครับ มาสำหรับทาง Honda Accord นะครับพี่คันนี้ได้ไฟหน้าเป็น LED มาเรียบร้อยแล้วพร้อมไฟตัดหมอกเป็น LED ด้วยเช่นกันนะครับ กระจังหน้าด้านหน้าเป็นโครเมียมด้านนี้อย่างนี้เลยสวยๆเลย ผมบอกได้เลยว่า Accord นะครับเขาค่อนข้างหรูหราเลยนะครับ ดีไซน์เขาในโฉมนี่เป็นโฉม Gen 10 ด้วย สวยแล้วก็ใช้ได้อีกหลายปีเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลเลย ซื้อไปรอบนี้ใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ ต่อไปเรามาดูในส่วนของทางล้อแม็กด้านข้างด้วยนะครับ ดีไซน์ด้านข้างแล้วก็ทางล้อแม็กด้วยนะครับ ล้อแม็กนี่เขาได้เป็น ยางดันลอปด้วยนะครับ ได้ยางดันลอปด้วย ยางปีใหม่ๆเลยนะครับ ปี 24 ยางปี 24 เลยนะครับ สวยงามมาก แล้วก็เป็นแม็กสี เงิน สีแบบ two-tone สวยๆเลยนะครับ แม็ก 17 นิ้วด้วยครับคันนี้ เป็นแม็กใหม่เป็นแม็กเดิมๆเลยของเขาด้วยนะครับ แล้วก็ยางได้ยางปี 24 ยางใหม่ๆเลยนะครับ สวยครับไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วครับเนี่ย อันนี้พร้อมได้เลยครับ คุณพี่ซื้อคันนี้ไปใช้งานได้เลยยาวๆนะครับ มาต่อมาที่นี่ครับ นี่ทางฝั่งนี้เขามี Honda Lane Watch มาด้วย พร้อมกระจกด้านข้างเป็นแบบไฟเลี้ยวด้วยมีปรับไฟฟ้าด้วย ปรับและพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวแล้วก็มี Honda Lane Watch นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ถัดมาต่อมาก็จะเป็นตัวของ ที่จับมีแบบ Smart Entry ด้วยนะครับ เป็นระบบ Keyless นะ ใช้งานได้เพียงแค่คุณ กำกุญแจไว้แล้วก็สามารถเปิดประตูได้จากตรงนี้เลยไม่ต้องกดนะครับ แล้วก็มีระบบ auto lock ด้วยแค่เพียงคุณเดินออกห่างจากตัวรถ กุญแจห่างจากตัวรถก็รถก็ล็อกให้นะครับ เพื่อเสริมความปลอดภัยให้ด้วยนะครับ ฟิล์มติดให้เรียบร้อยแล้วรอบคันเลยนะครับ ทุกด้านเลยนะครับ ไม่ต้องไปติดเพิ่มเลยคุณพี่ซื้อคันนี้ไปใช้งานได้เลยนะครับ คุ้มๆยาวๆเลย มาต่อมาด้านท้ายนะครับ นี่คุณก็จะเห็นเลยนี่ครับ ไฟท้ายเป็นสีแดงสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ดีไซน์เขาสวยมาก ด้านท้ายเขาก็ยังสวยเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านท้ายหรือด้านหน้านะครับ ดีไซน์เขาค่อนข้างสวยงาม Accord เนี่ยครับเนี่ย เขาก็จะมีตรงคำว่า Accord ตรงนี้ด้วยนะครับ สวยงาม บอกเลยว่าสีดำสวยมากครับบอกเลยตรงนี้เลยนะครับ ตอนนี้มีกล้องส่องถอยด้วยนะ อยู่ด้านนี้เลย แล้วก็ดูด้านหลังกันด้านท้าย ด้านท้ายอันนี้เขามีตัวแผ่นยางรองมาให้ด้วยนะครับ เวลาคุณพี่มีของที่แบบว่าเปียกๆหรือว่ามีของที่ใส่แล้วแบบเสื้อผ้าหรือมีของเปียกฝนหรือช้อปปิ้งมาแล้วมี อาหารหรือมีเครื่องดื่มมีอะไรนะครับ ก็มันจะไม่เลอะตัวพรมด้านล่างนะครับ อุปกรณ์ด้านในเขาก็ให้มาครบนะครับ แล้วก็มีช่องด้านในนะครับ ที่สามารถล้วงเอาของจากด้านห้องโดยสารตอนหลังได้ ฉนวนสภาพดีมากครับ หัวนน็อตไม่มีแกะไม่มีอะไรเลยนะครับ เดิมๆหมดเลย สวยงามมากครับ ตรงนี้สามารถ พับเบาะลงไปได้ เพียงแค่ดึงลงไปก็พับเบาะหลังลงไปได้นะครับ อันนี้ สวยงามครับคุณพี่ คันนี้บอกเลยว่าราคาดีมากด้วยนะครับ กับตัว Accord Gen 10 ปี 2019 ตัวนี้ 1.5 Turbo EL นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าครับไปเรามาอยู่ด้านในกันแล้วนะครับผมบอกเลยว่าสวยมาก สวยจริงๆ ภายนอกเห็นเป็นสีดำแล้วใช่ไหมฮะแต่ภายในเขาเป็นสีเบจสวยงามมาก สวยงามมากจริงๆนะฮะ แล้วดูกว้างมากด้วย ภายในตกแต่งเป็นสีลายไม้ด้วยนะครับ เป็นโทนเป็นเขาไม่ใช่สีลายไม้สิ ตกแต่งเป็นลายไม้นะครับ เป็นสีดำตัดสีเบจนะครับ สวยงามมาก โหระบบภายในแอร์เย็นมาก วินาทีแรกที่เข้ามาคือแอร์เย็นมาก พอสตาร์ทเครื่องเสร็จแล้วแอร์เย็นมากเลยนะครับ อันนี้นะครับ สวยงามมากครับ ห้องโดยสารกว้างมาก ทุกอย่างมันอยู่ใกล้มือไปหมดเลยนะครับ เรียกว่าหยิบจับหรือหยิบกดอะไรได้หมดเลยนะครับ มาเริ่มกันที่พวงมาลัยดีกว่านะครับ พวงมาลัยเขาก็มีระบบเป็น multifunction นะครับ เป็นพวงมาลัย 3 ก้านนะครับ หุ้มหนังสวยๆเลยนะครับ cruise control มีให้ paddle shift มีให้นะครับ สามารถใช้change เกียร์บวกลบตรงนี้ได้เลยนะครับ ถนัดมือมาก เรียกได้ว่าจับถนัดมือมากจริงๆนะครับ สวยงาม หน้าจอเป็นแบบดิจิตอลแล้วนะครับ เรือนไมล์ตรงนี้ใช้งานได้ดี ใช้งานได้ดีมาก แล้วก็มองได้สวยมากครับ สวยมาก สวยจริงๆ ระบบทุกอย่างอยู่ในตรงนี้หมดเลยนะ แอร์ก็แอร์ดิจิตอลเรียบร้อยแล้วด้วย ปรับซ้ายขวาได้ด้วยอุณหภูมินะครับ เครื่องเสียงก็ดังมาก ผมขออนุญาตลดเลย หน้าจอก็มีให้นะครับ หน้าจอกล้องส่องถอยมีให้หมดเลยนะครับ หน้าจอก็ใหญ่มากเรามาเริ่มดูกันทีละอย่างก่อนเลยนะครับ ใช้งานได้ดีครับ กดได้หมด ดูได้ทุกอย่าง วิทยุ AM FM นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ มี USB นะครับ เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ มีแอปพลิเคชันดูด้านในก็ดูได้นะครับ มีเข็มทิศ เนี่ยครับ AM FM ดู USB ได้เลยนะครับ เชื่อมต่อเปิดฟังเพลงได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถกดบวกลบบวกลบตรงนี้ได้ รับสายตรงบางสายที่พวงมาลัยได้เลยนะครับต่อมาที่เกียร์นะครับ เกียร์ก็ เปลี่ยนได้ลื่นไหล ไม่มีกระตุก ใช้งานได้ดีด้วย อ่ะ กล้องส่องถอย เห็นชัดเจนครับ ทุกอย่างเห็นชัดเจนหมด กล้องส่องถอยเห็นชัดเจนมากครับ เรียกได้ว่า ปรับมุมได้ด้วยนะ มุมกว้าง มุมกด มุมกว้าง มุมแคบ มุมปกติ เห็นหมดนะครับ ชัดเจนหมด Econ Mode โหมดสปอร์ตมีให้ครับ กดได้หมด Econ นี่ก็คือระบบประหยัดพลังงานนะครับ สามารถเปลี่ยนไอเสียเป็นพลังงานได้นะครับ ก็ทำให้คุณประหยัดพลังงานได้อีก และยิ่งมีโหมดสปอร์ตด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบการขับขี่ ผมบอกได้เลยว่าการขับขี่แบบเร็วๆในโหมดสปอร์ตก็ใช้งานได้ดีครับผมนะเบรกมือไฟฟ้ามีให้แล้วไม่ต้องใช้พลังกล้ามในการงัดนะครับ เบรกโฮก็มีให้ ไม่ต้องเหยียบเบรกค้างตอนไฟแดงนะครับ ช่องเก็บของเขาก็มีให้ครบครันนะครับ ที่วางกงที่วางแก้วนะครับ ตรงนี้ก็ใช้งานได้ดี เบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะฮะอันนี้ผมลืมบอกลืมแจ้งไปนะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับนี่สามารถเลื่อนได้เลย แล้วก็ปรับเอนได้นะครับ แล้วก็มีตัวหนุนหลังด้วยนะตัวหนุนหลังด้วยอันนี้เนี่ยมันจะหนุนขึ้นมาตรงนี้นะครับ เรียกได้ว่าปรับแล้วก็ค่อนข้างครบครันเลยนะครับออปชั่นภายในทุกอย่างค่อนข้างครบก็กระจกของฝั่งคนขับก็มีให้ ฝั่งผู้โดยสารข้างๆก็มีให้นะครับ ใช้งานได้ดีทุกอย่างเนียบกริบ พร้อมใช้งาน และที่สำคัญคันนี้เขาได้เกรด A ด้วยนะ ไม่รู้ว่าตอนรีวิวคนอื่นเขาหยิบไหมแล้วผมหยิบให้ นี่ผมยื่นให้เลยทั้งกล้องรีวิวและกล้องไลฟ์สดเกรด A ครับคัดประวัติคัดสภาพดีแล้วจากวันทูคานะครับ ตรวจสอบมากกว่า 88 จุดเลย อันนี้ การันตีเลยนะครับ ทางเราตรวจสอบแล้วก็เข้าศูนย์ทั้งทาง ฮอนด้า ทั้งทางเราเองตรวจนะครับ แล้วรวมทั้งวันทูคาด้วยนะครับทางศูนย์ ฮอนด้า ด้วยนะครับ ก็ออปชันโดยรวมก็โอเคนะครับกระจกออโต้2บาน มีเมมเบาะให้2จุดนะครับ เรียกได้ว่าครบแล้ว ค่อนข้างดีเลยจริงๆนะครับ ถ้าใครอยากได้รถหรูสไตล์ผู้บริหาร แล้วก็ ขับแล้วนึกว่าถึงว่าตัวเองแบบเปิดเพลงเกาหลีไปด้วยสไตล์โอป้านะครับ ใช้ได้เลยคันนี้ สวยงามมากดีมากจริง แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องข้างหลังดีกว่าไป
ได้จ้ะ
เข้ามาที่ด้านหลังแล้ว โอ้โห ด้านหน้าว่ากว้างแล้วนั่งสบายแล้ว ผมว่าด้านหลังนี่คือมัน feeling ของผู้บริหารจริงๆนะ เพราะว่าด้านหลังนี่คือมันกว้างมาก headroom ก็กว้างมาก legroom นี่คือขนาดเขายังไม่ได้ปรับถอยลงมาเลยนะ มันยังกว้างแบบ ผมยืดขาได้สบายเลยอ่ะ ผมสูงประมาณ 174 มันยังนั่งได้สบายมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็มีไฟสำหรับ ผู้โดยสารตอนหลังนี่สามารถนั่งเปิดอะไรดูตรงนี้ได้นะครับ เปิดสมุดเปิดหนังสืออ่านหรือทำอะไรตรงนี้ได้ กว้างมาก กว้างมาก แล้วมีแอร์หลัง สบายมากครับ เย็นด้วยนะ แอร์หลังก็เย็นมากนะครับ ถ้าหนาวก็ปิดได้ ตรงนี้ ผมบอกได้เลยว่าดีมากจริงๆนะครับ ที่พักแขนนะครับมี
ใช้
ใช้นะ อันนี้ใช้ ที่พักแขนก็มี ที่พักแขนก็มีที่วางแก้วก็มีนะครับ แล้วก็สามารถเปิดปิดได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญตรงนี้มันจะมีตรงนี้ด้วยนะ ที่ผมบอกไปตอนเปิดท้ายครับ ว่ามันสามารถล้วงของด้านหลังจากทางนี้ได้นะครับ แต่ตอนนี้ก็ไม่ต้องเปิดล้วงก็ได้ครับ
เออ
เพราะผมไม่ได้จะล้วงเอาอะไร
อ่าโอเคครบถ้วนครับครบถ้วน
ครบถ้วนนะครับ ครบถ้วนนะ ถ้าใครสนใจนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ถ้าทางรีวิวนี่คือคันนี้ดีมากนะครับข้อ contact จะขึ้นอยู่ข้างล่างแล้วนะครับ
อืม อืม
สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้กับคันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปสรุปราคาแล้วก็ดูห้องเครื่องด้านหน้ากันดีกว่านะครับ
ได้ครับ
ในส่วนห้องเครื่องนะครับ ผมบอกได้เลยว่าโอ้โห มันกริบมาก มันแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ มันแทบจะไม่ต้องดูแลอะไรแล้ว เพราะเราดูแลให้หมดแล้วนะครับ นี่ครับ ทั้งตัวเขาเรียกว่าอะไร ตัวหัวน็อต ตัว mark สีจุด mark สีของโรงงานนะครับ เครื่องยนต์ก็นิ่งไม่สั่นไม่มีอะไรเลย ทุกอย่างดีหมดนะครับ เนี่ยทำความสะอาดเก็บงานมาเรียบร้อยแล้วครับ คือคุณพี่ซื้อไปใช้ได้เลยนะครับ อันนี้คือเปิดกันให้เห็นไปเลยนะครับ ว่าโครงสร้างทุกอย่างดีและเดิมๆหมดนะครับฉนวนยังดูดีเลยครับ คุณพี่คิดดูแล้วกัน
เออสวยงามครบถ้วน
สวยมาก สวยมาก นะครับ ก็ มา ก็สำหรับคันนี้นะครับ ก็ราคาอยู่ที่ 835,000 บาทนะครับ กับ Honda Accord 1.5 Turbo EL ปี 2019 สีดำสวยๆนะครับ ภายนอกดูเท่ดูดุดันขนาดนี้ ภายในสีขาว เอ้ย สีเบจ สีนวลนวลๆนั่งสบายๆ ห้องโดยสารดูกว้าง ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง บอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนคุณพี่ ใครสนใจนะครับ รีบติดต่อเข้ามาช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้เลยนะครับ @RegentHome Car หรือโทรเข้ามาได้ที่ 0894588661 นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับทางรีวิวนะ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับ